สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินอาหารกันที่ร้านเกียวโตชินะ ตอนนี้เนี่ยร้านเริ่มที่จะจัดธีมนะคะ เป็นแนวคริสต์มาสแล้วนะคะ ตรงข้างหน้าเนี่ยก็จะมีปูเป็นหิมะเทียมนะคะ ก็สามารถมาเดินเล่นถ่ายรูปเล่นได้เลยนะ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสใหญ่เลยนะคะ ทั้งนอกร้านทั้งในร้านเนาะ ตกแต่งน่ารักมากๆ ลูกๆชอบมากเลยค่ะ อาหารก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในร้านกันเนาะ นี่มีโบแดงด้วยนะ แล้วก็ อ่าข้างในก็เป็นธีมคริสต์มาสอย่างที่บอกไปนะคะ อาหารเนี่ยจริงๆมีไอติมด้วยไอติมร้านนี้ก็อร่อยนะ ตรงร้านที่ขับรถเล่นนี่คือเด็กๆชอบสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้คือลูก request เลยว่าให้พามาเกียวโตชิตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เมนูวันนี้นะคะ เราก็กินเป็นราเมงเกียวโตชิกับราเมงต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็มีไก่ผัดพริกเนาะ แล้วก็เป็นมินิโดนัทค่ะ น้ำก็เป็นโค้กกับสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะ อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ